กำลังมากกันนะครับ นี่กำลังมัด โอ้ หลายนะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มกำลังมาหลายแล้วนะครับ สำหรับบั้งไฟ ทอหานะครับบั้งไฟแสนนะครับผมทอหา บรรยากาศในงานนะครับคนคนก็หลายครับ แต่ว่า อยู่ในป่าหน่อย <laughs>
สักครู่เดียวนะครับพี่น้องจะได้ เบิ่งขวัญใจไม้ไผ่หวานนะครับ
นะครับ ทำการวัดต่อ
มีการเคลื่อนไหวทางฐานแล้วนะครับ ส่วนทางฐานจุดนะครับ มีฐานหนึ่งและฐานสอง แต่เจ้าหน้าที่นั่นนะครับเทศบาลเพื่อไทยของซาอุดีบางที่เท่าไหร่ก่อน สำหรับอึ่งไข่เด้อของทีมงานซาอุดีเนี่ยเป็นของหมู่ที่เจ็ดเด้อเพิ่น
ใส่นมแล้วครับผม ใส่นมแล้ว
เข้าไปชิงอึ่งไข่นะครับ ให้พี่น้องรับทราบด้วยนะครับ มีสองบังเพิ่นเอาผู้ที่เจ็ดเข้าไปชิงอึ่งไข่นะครับ หางละ สี่หมื่นบาทบ่หลายครับ เออเพิ่นชิงอึ่งไข่กัน ไหว ตกตกตกมันก็ลงอึ่งไข่เนาะพออีกบัด นะเพราะว่ากันเร่งแล้ว ว่า ฐาน มาตรฐานนะครับ ฐานหนึ่งและฐานสองนะครับ กำลังลงนมอยู่สักครู่เดียวครับ ผมย่างไปเบิ่งแล้วว่าหันลงนมอยู่ อดใจไว้อดใจรอนะครับ สำหรับทีมงานฟ้าสีทองนะครับฟ้าสีทองถ้าพร้อมแล้วก็บ่ต้องรอคิวนะครับ นำบั้งไฟเข้าฐานได้เลยนะครับฟ้าสีทอง บ่ต้องว่าคิวสิบคิวสิบสองนะครับ คนพร้อมบั้งไฟพร้อม นำเข้าฐานเลยท่าน
สีทองของไฟน้อยพ่อคือเส้นใหญ่แหละ เอ้ยตายตายผมไม่มีเส้นดึง
ใช้บักบูดิครับ บูไอ้บู บู
มึงอย่าใส่เส้นนะ
มึงจะใส่เสียนได้บูมึงฟังกูมึงมึงเทียกูเทียพ่อมึงนี่มึงจะไปหัวท่าจะให้มึง บอก
ที่ตรงนี้มันขนาดที่ตรง ขนาดที่ตรงเลยกิน น้ำดีน้ำดีน้ำดี ช่วงเขาที่ระแว มือเขาไอ้ ไฟสมอ่ะ ว่านนี่ตรง มองตาแดงเรื่องตีไว้ตีไว้มันม้วนเลย มันเอาจากเอาน้ำที่อีก น้ำที่เราตีไว้ในหม้อใน นม โอ้ยก็จะเป็นภาษาเราสิ
มุ่งเต็มเลยนะครับ
ตัวควายเท่เบิ้ง ก็เอาใส่เส้นนั้นป้าสีทองเอาเส้นใหญ่เนาะ
แน่เลยนะบั้งแรก เอาละครับ ไหว้ครูนะครับ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เวลาแล้วนะ ทำได้ มาเนี่ย เออมา เอาหนึ่งสองสามไป
มาแล้วนะครับบั้งแรกครับ เปิดงานครับ ของทีมงานกุ้งอีสานนะครับผม ครับ กระเบื้องไปน้ำกันนะครับผม ไป
กุ้งอีสานด้วยกัน
ครับทีมงานกุ้งอีสานนะครับ
นี่คือสปิริตนะครับ ลำดับหนึ่งคือลำดับหนึ่งนะครับ ติดตามด้วยหนุ่มสยามนะเด้อหนุ่มสยามและกฐินหลวงนะครับ
อ่า จะเริ่มติดตั้งแล้วนะครับ
และโสอุดี สิงห์เมืองอาจนะ ตาม ในโพยในก่อนครับหาลำดับก่อนนะครับ ลูกไซลานะ และมาตรฐานนะครับสังเกตต่อนะครับ
เอาแล้วนะครับ
นี่คือทีมงานกุ้งอีสานนะครับ เหลือแต่หมานนะครับเหลือแต่หมาน ผมจะบอกอะไรลำดับที่ผ่านมานะครับผมเอาบังปัจจุบันนะครับ นะท่านไปวิจารณ์บังก่อนๆผมบวิจารณ์นะเด้อให้พี่น้องรับทราบและเข้าใจนะครับ สู้และอดทนเท่านั้นถึงจะครองโลกนะครับนะ
กำลังเสียวขึ้นฐานนะครับผม ฐานมาฐานเลยนะครับ ฐานใหม่ นะครับ โอ้ซองไหนนอพ่อ
ช่องอ่าหนุ่มสะเดาหวาน Channel ครับ
อะไรนะครับ
หนุ่มสะเดาหวาน Channel
สะเดาหวาน Channel โอ้ที่ว่ามันไปคอมเมนต์ผมบ่น้อนี่
แม่นคือสิแม่นเนาะครับ
แม่นบ่โอ
ครับผมโอ้แม่นอยู่แล้วครับ
้ยยินดีครับยินดี
ครับยินดีครับ
เอาละครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับผม เอาขึ้นแล้วนะครับ ของทีมงานกุ้งอีสานนะครับ
ขึ้นไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับไป มึงไปยืนอยู่ตั้งหัวกู เดี๋ยวเดี๋ยวมีป่ะนี่
นะครับบางนี้เป็นบั้งเปิดงานนะครับผม นะครับ
ไอ้เพิ่นดึงไว้นะ
แล้วก็ อันนี้ก็กำลัง ดึงไว้นะครับ เอาโซ่ เขาจะเอามาคล้องนะครับผมก็ต้องทาจังหน่อยครับ ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ
เอาของมาที่แป้งเลย
เอาบั้งไฟบั้งนี้นะครับเด้อ เป็นบั้งไฟของ ท่านรองนายกนะครับ ท่านณัฐพงษ์ธรรมราชนะครับ ผู้ให้การ สนับสนุนบุญบั้งไฟของเฮานะครับเพิ่นเอามาสวย หลวงปู่เฮานะครับไฟบั้งแรกนี่เป็น ของกลุ่มอีสานนะครับผู้นำเขา กับท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลอาจสามารถนะครับท่านณัฐพงษ์ธรรมราชนะครับเด้อ เอาครับเมืองแย่งเอาเด้อครับเด้อมักอะไรก็เมืองเอา
เอาละครับ ว่างเรียบร้อยนะครับผม
ย้ำเด้อครับเด้อ
อ๋อ
ห้ามห้ามเล่นการพนันนะครับเด้อเพิ่นว่า
หางตำดินนะครับผมบ่ บ่พ้นนะครับเหมือน
ห้ามเล่นการพนันนะครับ
โอ้ ต้องขึ้นนะครับ
สำหรับบั้งไฟบั้งต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เอาคืนอีกนะครับเพราะว่า
ก็ตามตามเข้ามาเลยนะครับเด้อเพราะว่าเขามีสองทางนะครับตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับ
หาง หางเสียบนะครับ ครับผม
เวลาก็ เลยมาโดนแล้วนะครับ
โอ้
ก็เห็นใจนะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮา
เอาละครับ ทีมงานกับเมื่อยนะครับผม
ไฟ
เลงคักครับช่วงนี้
ตัวคนมาแต่เช้าผมนะครับ มาแต่หกโมงมีอยู่จองทีนะครับ
อ่า
ครับสำหรับค่ายบั้งไฟต่างๆนะครับเด้อ
อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้ก็แต่งตัวนะครับผม
เตรียมพร้อมจำคิวเจ้าของ ที่เพิ่นประชาสัมพันธ์ไปนะครับ ลำดับที่สองนะครับเตรียมตัวมาเลยนะครับเด้อ
เอาละครับตอนนี้ ขั้น
เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาตอนนี้มันก็
ตอนยัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็แต่งหางแต่งเหิงเรียบร้อย
สองโมงแล้วนะครับ
ครับยัดต่อแล้วที่นี่ก็ทาจุดนะครับ อ่าฮะ เดี๋ยวหนีก่อน <laughs>
ในนามลูกหลานกุ้งอีสานมามือนี้ บ่ได้มาลบหลู่ มาเพื่อชัยชนะ และสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับทีมงานของค่าย กุ้งอีสาน
เอาละครับกุ้งอีสาน
คุณณัฐพงษ์ธรรมราชส่งเข้าประกวด มากหน่อยสักติดตาม รอความพร้อมรอความพร้อมนะครับ ทางกองด้วยการต้องสัญญาณจากผมคนเดียว เนื่องจากถ้าว่าปลอดภัยผมจะว่าท่านปล่อยนะครับ ทางหน้าทางหลังปลอดภัยเรียบร้อยทุกหม่องทุกจุด ราคาบางอ้อบ่มีนะครับพี่น้องคุยกันได้ ขอทีมงานกุ้งอีสาน จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปครับบังแรก โอ้ทีรี่เลยครับ
สวยงามมากๆนะครับ เออ
โอ้ย
ชุดนี้ ก็นั่งขานะครับไปเลยนะครับหัวขาที่เรียกไปโต้นะครับ สุดยอดของการเดินทางกับกุ้งอีสานชุดไฟนะครับ
โอ้ทีรี่เลยครับผม กุ้งอีสานนะครับ โอ้ข้อสูงแห้งครับตอนนี้
เอาข้อตึงเกลียวเล็กน้อยนะครับเป็นธรรมชาติของบั้งไฟนะครับ
ยังไปต่อนะครับ
เบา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  โอ้ยกระตุกคอให้ได้กุ้ง มาเป็นหนังละ พับแล้ว
คอเกี่ยวนะครับ
กระตุกตัดฉากได้เลย อยู่ด้านซ้ายของควนครับกระตุกพับซ้ายออกไปแล้วพับซ้าย
ครับฉีกไส้ออกมาแล้วนะครับ
อ่า
คอเกี่ยวจักหน่อย
ซ้ายหัว วนสีวงกว้างๆนะครับ เอาหลังเมฆไป
โอ้
ออกมา
คอหน่อยนะครับ
เป็นไฟตัดฉากนะเธอไฟตัดฉากแต่กระสูงบุญขึ้นเก่านะครับ
เบิร์ด เรียบร้อยนะครับผม
แต่เกียร์กะบินสูงไว้
เบิร์ดเรียบร้อยครับ
มากหน่อยกำไรเบิ่งกันไปก่อนนะครับ
อ่าอันนี้คณะกรรมการ <coughs> นะครับผม
มาข้างล่างก็เริ่มทลาเบรกทลาเบรกเป็นบางช่วงครับ
อ่าเบิ้งเลยนะครับผม เป็นยังไง
ปุยปุยครับมัน สองร้อยสี่สิบพันไป
โอ้
มามองนี้อยากใส่หัวเสียบได้เด้อ
โอ้หัวเสียบจังน้อยครับผม
เบิ่งนะครับมัน ใส่หัวล่อนเลยบานก็เบรกครับมาเบรกข้างล่างนะครับ
ทางคุณนะครับ ทางคุณนะครับ
เอาหาช่องครับหาช่อง
แนมบ่เห็น
สุปไปหาช่องน้ำ
แล้วเริ่มนอนแล้วครับ
ไปหาช่องไอเต็มที่เลยนะครับ อ่ะทางขวาชัดเจนกว่าครับเป้ให้สัญญาณเป้
เริ่มนอนครับโอ้
เบิ่งช่องเลยเป้
เขาไปไม่ไปแล้วนะครับผม
เสียดายมากๆครับ
ไปครับ
เจ็ดสิบผ่านไป อ่ะทางขวามีช่องครับ
หากรรมการเขาประกาศคะแนนนะครับผม
เบิ่งเป้เบิ่ง รอสัญญาณนะครับ ได้แล้วตามลงมา สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบวินาทีครับผม
สองเก้าศูนย์นะครับ
สำหรับกุ้งอีสานนะครับผม
นะ